อ่าแล้วทีนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรพี่
นี่กระปุกพระครับ
<laughs> อีกทีนึงอีกทีนึง
นี่กระปุกพระ
<laughs> โอ้ เราจะไม่พูดซ้ำนะครับท่านผู้ชม
โอ้
นี่
โอ้
ดอกเบลเลอร์เลย เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลย โอ้ นี่ครับ ดอกแรกครับ
ดอกแรกแหกหมัน
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเห็ดตอนนี้เริ่มจะออกแล้วนะครับนี่ครับอยู่กับแขกรับเชิญเลยครับพี่เอ
สวัสดีครับ
อะไรนะคู่อะไรนะ
โคราชโคราช
คนคนคนอะไร
คนรักมวยไทยคนรักมวยไทยครับ
คนรักมวยไทยนะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะเขาชอบมวย
ครับ
มวยกะไก่นะครับผม เมื่อกี้เราได้ดอกแรกแล้วนะไหนไหนนะโชว์โชว์เห็ดอะไรพี่
<laughs> เห็ดผึ่งครับ
เห็ดพึ่งนะครับวันนี้พี่จะพาผมมาทำอะไรเก็บเห็ดพึ่งใช่ไหม
เก็บเห็ดผึ่งครับผม
เห็ดอะไรก็เก็บเนาะยกเว้นเห็ดเมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเดี๋ยวตามพี่เขาไม่ทันนะครับ
<laughs>
อย่าลืมเลยนะครับก่อนเข้าป่าทุกครั้งนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ทุกครั้ง ไปครับลุยกันต่อครับ ปกตินะครับผมจะเก็บเห็ด เวลากลางคืนนะครับกลางวันผมจะไม่ค่อยได้เก็บนะครับผมเพราะว่า เป็นแบคคิราผมชอบล่ากลางคืนครับผมก็พอดีว่ามีแขกรับเชิญแล้วก็มีเด็กน้อยแล้วก็ผู้สูงอายุมาด้วยนะครับวันนี้ผมจะไปเจอเห็ดอะไรบ้างแล้วก็ มีเห็ดชนิดไหนที่กินได้ไม่ไม่ได้ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับตามกันไปเลยครับ
อืม
นี่กี่ดอกดอกเดียว
ดอกเดียว
พอดูดอกของหนูใหญ่ไปเริ่มเทิ่มเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดพึ่งอะไรพี่
ตัวนี้เป็นอะไรเห็ดผึ่งเอ่อ ผึ่งขมนะครับ
พึ่งขม
ครับเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งตับเต่าอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
พ่ออันนี้
ตรงตีนยาว
ดอกจะออกม่วงๆเลย
พ่อนี่หนูเป็นคนหา
ครับใช่
อันนี้กินได้เหมือนกันนะครับนี่
ปลาล่อมปลาเล่ม
ปลาลอมมะเล่ม
รสชาติปลาล่อมปลาเล่ม
อืม
ปลาลอมมะเล่มนี่คือกินได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือเห็ดพึ่งเหมือนกันนะครับแต่ขามันยาวหน่อยนะครับผม โอ้โหได้เห็ดโคนหมานจังเลย
มาเลยมาเลยเดินมาเลยพี่นี่
ระวังมีดนะ
นี่นี่ดอกนี่ สองดอกสองดอก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เห็ด
โอ้ยมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
เห็ดผึ่งขาลาย
นี่ไง
อ่ะพี่เก็บเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่พี่กำลังเก็บเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะพี่
ตัวนี้เป็น เห็ดผึ่งตับเต่าเห็ดผึ่งขาลายพวกนี้แหละครับ
อืม
มัน
แต่ถ้าเห็ดตับเต่ามันดอกมันจะดำๆใหญ่ๆหน่อย
ครับอย่างนั้นอย่างนั้นก็ดังแห่ไงเนี่ย
ครับ
ดังแห่ไม่ใช่
เห็นไหม
อันนี้ก็เหมือนกันพี่ แต่แค่ว่ามันแตก
โอ้ผึ่ง
ชนิดเดียวกัน มันแตก
เนี่ยเห็ดผึ่งเนี่ยเห็ดผึ่งตับเต่าเลยแหละครับผึ่งขาลายเลย
อ๋อ
ครับ
ทางบ้านเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกน้องได้นะครับผม นี่มันชอบอยู่ใต้ใบไม้ครับท่านผู้ชม
มันตรงนี้มันงอกเยอะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับผม
เอามาทำไมจ้าลูก
นี่นะครับท่านผู้ชม จะมีเห็ดอยู่ใต้ใบไม้เราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม มองจากฝั่งนี้ไม่เห็นนะแต่ผมมองจากฝั่งนู้นเห็นอยู่นิดนึง นี่ครับ เห็ดหน้าขาวนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดน้ำแป้งนะครับที่บ้านเรียกว่าอะไรครับทางทางบ้านคอมเมนต์มาได้นะครับนี่ครับ ดอกใหญ่และดอกสมบูรณ์มากเลยครับส่วนมากดอกเล็กนะที่ผมเจอ น้อยมากที่จะเจอดอกแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆรถเลย <laughs>
อืม
นี่กี่ดอกดอกเดียว
ดอกเดียว
พอดูดอกของหนูใหญ่ไปเริ่มเทิ่มเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งอะไรพี่
ตัวนี้เป็นอะไรเห็ดผึ่งเอ่อ ผึ่งขมนะครับ
ผึ้งขม
ครับเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งตับเต่าอะไรพวกนี้นะครับ
พ่ออันนี้
ตรงตีนยาว
ดอกจะออกม่วงๆเลย
พ่อนี่หนูเป็นคนหา
ครับใช่
อันนี้กินได้เหมือนกันนะครับนี่
ปลาล่อมปลาเล่ม
ปลาลอมมะเล่ม
รสชาติปลาล่อมปลาเล่ม
อืม
ปลาลอมมะเล่มนี่คือกินได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือเห็ดผึ้งเหมือนกันนะครับแต่ขามันยาวหน่อยนะครับผม โอ้โหได้เห็ดโคนหมานจังเลย
นี่นี่มาเลยมาเลยเดินมาเลยพี่นี่
ระวังมีดนะ
นี่นี่ดอกนี่พี่ สองดอกสองดอก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเห็ด
โอ้ยมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
เห็ดผึ่งขาลาย
นี่ไง
อ่ะพี่เก็บเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่พี่กำลังเก็บเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะพี่
ตัวนี้เป็น เห็ดผึ่งตับเต่าเห็ดผึ่งขาลายพวกนี้แหละครับ
อืม
มัน
แต่ถ้าเห็ดตับเต่ามันดอกมันจะดำๆใหญ่ๆหน่อย
ครับอย่างนั้นอย่างนั้นก็ดังแห่ไงเนี่ย
ครับ
ดังแห่ไม่ใช่
เห็นไหม
อันนี้ก็เหมือนกันพี่ แต่แค่ว่ามันแตก
โอ้ผึ่ง
ชนิดเดียวกัน มันแตก
เนี่ยเห็ดผึ่งเนี่ยเห็ดผึ่งตับเต่าเลยแหละครับผึ่งขาลายเลย
อ๋อ
ครับ
ทางบ้านเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกน้องได้นะครับผม นี่มันชอบอยู่ใต้ใบไม้ครับท่านผู้ชม
มันตรงนี้มันงอกเยอะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับผม
เอามาทำไมจ้าลูก
ครับมาดูของพี่นะครับ ไหนครับพี่ โอ้ อันนี้ไม่ใช่เนาะเห็ด
<laughs> ใช่
<laughs> นี่ครับเห็ดท่านผู้ชม โอ้นี่คือเห็ดอะไรครับ
เห็ด ผึ้งครับ
อันนี้ใช่เห็ดผึ้งนกยูงไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออู้ทำไมมันดอกมันใหญ่กว่านี้พี่
ต้องถาม
ดอกใจมาก
เพิ่นผมก็บ่ทันรู้คือกัน
โอเคครับ เอาละท่านผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ หนึ่งดอกสองดอกครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ ได้แล้วสองดอก มีอีกไหม ใช้มือแล้วครับเขี่ย <laughs> ส่วนมากใช้ไม้นะครับใช้ไม้นะครับ อย่าไปใช้มือบ่อยนะครับอันตราย ได้หลายไหมครับ ไหนขอดูหน่อยว่าได้เห็ดอะไร
เป็นเห็ดอันเห็ดเลี้ยม
นี่ครับท่านผู้ชมอุ้ยอันนั้นเห็ดผึ้งนกยูงใช่ไหมครับ
จ้า
นี่ครับท่านผู้ชมอุ้ย ได้แกงแล้วครับนี่ ผมเพิ่งมาไม่รู้จะได้หรือเปล่า หาครับท่านผู้ชม เซียนแหครับมาวานอ่ะ เซียนแหหาแต่ปลาครับ มาเจอปลาอย่างนี้จะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เป็นไงบ้างเนาะอุ้ยดูเจ้าดีท่านผู้ชม ปาดหมานครับหมานหมาน นี่ครับ เห็ดผึ้งนะครับท่านผู้ชม มีเห็ดตับเต่าไหมครับนี่หรือว่าเป็นเห็ดผึ้งอย่างเดียวครับ
อันนี้กับโบลูคือกันจ้ะ
เอาผมจะบอกเท่าที่ผมรู้นะครับนี่ก็คือเห็ดผึ้งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ข้างใต้อย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้เจอเฮ็ดที่ตรงเนี้ย
นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งนะครับนี่ แต่เป็นผึ้งหวานหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นผึ้งขมมันจะเป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชม เอาครับมาดูเด็กๆเด็กๆทำอะไรกันอ่ะเด็กๆทำอะไรกัน ไหนเห็ดครับ ไหนเห็ดเห็ดเห็ดเร็วพี่อยากถ่ายเห็ดแล้วอยู่ไหนเห็ด
ยังไงจะตาย
เอาครับมาดูผู้สาวครับผู้สาวเขี่ยเห็ดนะครับ
สาวแก่เฮ็ด ยังไม่ได้สักดอก
<laughs> ยังไม่ได้สักดอกครับ เอาครับแม่ถือไม้น่ากลัวนะครับ
หัวล่ม
<laughs>
แม่ดูกระตาก็มาถึงถึงเข้าไปหลาย
ครับได้หลายไหนพี่เอไปไหนแล้วครับ
ไปไปลงไปข้างล่าง
นั่นหนีผมลงไปข้างล่างแล้วผมต้องตามเลยครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ เห็ดผึ้งครับโอ้ สวยครับสวย สามพะหน่อครับเห็ดผึ้ง มีอีกไหมเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะครับใบไม้มันเยอะครับท่านผู้ชม ใบไม้เยอะมากครับแล้วมันอยู่ใต้ใบไม้เนี่ยครับ ซ่อนตัวดียิ่งกว่าเล่นซ่อนแอบอีกครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมมาดู นะครับ ว่าพี่เขาได้เยอะไหมครับ ได้ยังครับ
บ่จ้ะ
โอ้ยังไม่ได้นะ
เขาก็มาคือกันตื่นขึ้นมานานแหละ
เพิ่งมาครับ เพิ่งมาแต่สับนี่อยู่เลย
คุณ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 ผู้คนใดหกหลาย
โอ้ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม ผมมามาสายด้วย
อืม นี่ก็พากันพักกินข้าวแล้วก็พากัน ย่างหาอีก
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
แต่ ตีห้านี่แหละ
โอ้
แต่ว่าขอสิมาหานี่ก็หก
แสดงว่าได้เยอะแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
โมง
ไปขายรถ นี่นะครับท่านผู้ชม จะมีเห็ดอยู่ใต้ใบไม้เราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม มองจากฝั่งนี้ไม่เห็นนะแต่ผมมองจากฝั่งนู้นเห็นอยู่นิดนึง นี่ครับ เห็ดหน้าขาวนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเห็ดน้ำแป้งนะครับที่บ้านเรียกว่าอะไรครับทางทางบ้านคอมเมนต์มาได้นะครับนี่ครับ ดอกใหญ่และดอกสมบูรณ์มากเลยครับส่วนมากดอกเล็กนะที่ผมเจอ น้อยมากที่จะเจอดอกแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆรถเลย <laughs> นี่นะครับ ได้อีกดอกหนึ่งแล้ว มองเห็นไหมเอ่ย ดูแทบจะไม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะครับ อ่ะเข้าไปใกล้อีกนิดนึงเห็นหรือยังครับ เห็นยัง เห็นยังครับ นั่นแหละครับสีดำๆนั่นแหละครับนี่ครับ นี่ นี่ครับเห็ดผึ้ง
มาทุกทีก็ ที่นี่หายาก
เอาคุยครับคุยคุยคุย ผมว่าเห็ดในถุงก็จะมุ่น <laughs> โอ้ยังแข็งแรงอยู่อายุกี่ปีแล้วครับพี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปาดเจ็ดสิบนะครับพี่น้องโอ้ยดูท่านผู้ชมยังมาหาเห็ดดูเห็นไหมแข็งแรงปึ้งปังครับผม
เจ็ดสิบสามแล้วจ้ะ
เจ็ดสิบสามแล้วโอ้
เดินมาได้ก็มาเลยลูกเอ้ย
มาดูหลาน <laughs> อยู่บ้านจักจะทำอะไรเนาะออกมายังว่าได้มายืดเส้นยืดสาย
หลานมา อยู่บ้านกับพาเพื่อนทุกวันปลูกผักปลูกรอบบ้านกินเต็มน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมสีจะคล้ายๆกับใบไม้มากเลยนะครับสีน้ำตาลครับเนี่ยครับ ดอกสวยครับดอกนี้ นี่ครับเห็ดผึ้งผึ้งหวานนะครับ กวาดสายตามองรอบๆนะครับ เวลานั่งนะครับมันจะมองเห็นดีอยู่นะเวลานั่งสังเกตดีๆนะครับ แต่เวลาเรายืนเงี้ย บางทีใบไม้มันปิดมันบังเนาะ เรามองไม่เห็นครับ สีเหมือนใบไม้มากเลยท่านผู้ชม ผมก็กลัวเหยียบมากเลย ไม่ได้ติดไม้มาด้วย ไม่ค่อยอยากจะเอามือแหวกเท่าไหร่ครับอันตรายครับ
ได้ไหนได้ไหม
ปลาตะกร้าหนึ่งครับ <laughs> โอ้หมานแท้ ไหนลักษณะเป็นไง อ่าแล้วทีนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรพี่
ที่กระปุกพระครับ
<laughs> อีกทีนึงอีกทีนึง
ที่กระปุกพระ
<laughs> โอ้ เราจะไม่พูดซ้ำนะครับท่านผู้ชม <laughs> ที่บ้านเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เรียกว่าเห็ดอะไรอ๋อ
นี่อันนี้นะ อันไหน
เห็ดโคก
เห็ดคกเนาะอันนั้นเนาะ
อันนี้เห็ด
เห็ดคกผม
เห็ดโคกก็กินได้บอกเขางี้เห็ดโคกก็กินได้
ผึ้งแดง ผึ้งแดงนี่สวย
บางบางคนก็เรียกว่าผึ้งนกยูงเนี่ย
ผึ้งนกยุงมันนี่อีกอันหนึ่งมันสูงครับขามยาว
ปกติผึ้งนกยูงมันต้องขายาวเนาะเออยังว่าอยู่
ใช่ครับ อันนี้เป็นผึ้งแดง
แต่ยังไงก็เป็นเห็ดที่กินได้นะครับผม
พ่อเฮ็ดอะไร
กินได้หมด
เห็ดอร่อยนี่เห็ดอร่อยมากที่สุดแล้วนี่
เฮ็ดกระโปรงพระ
ฮะ
กระโปรงพระ
เขาจะฟ้องเอาไหม
กระโปรง
คือมันเป็นชื่อจริงๆไหมใช่ไหม
นี่ครับ
อ่าโอเคครับเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันแหละปีนี้
พระ
พระ
เฮ็ดกระโปรง
อร่อยอร่อยครับกึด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 ดีเนี่ย
ต้องถ้าถ้าจะทำให้กินต้องเอาเหลียงมันออกก่อน
เฮ็ดกระโปรงพระ
นี่
ก็ทำหวานได้ด้วยพี่เนี่ย
เฮ็ดกระโปรงพระ
อ๋อ ผมอะ
เราทำหวานแล้วเนี่ย
ผมเตะทิ้งประจำแล้วผมไม่รู้ไงผมเข้าใจว่ามันเป็นเห็ดเมามาตลอด
เดี๋ยวเอามาให้ยายยายจะบอกถ้าลองที่ทำกินน่ะ ที่ต้องเอานี่มันออกเนี่ยมันเลาะมันนี่มันออกให้หมดเนี่ย
เขา
นี่
เด็ก
ล้างน้ำขูด
อ๋อเดี๋ยวหนูแกะ
ล้อสีเหลืองสีเหลืองนี่คือคือมันกินไม่ได้หรือหรือเป็นเปลือก
อันนี้ สีเหลืองมันกินได้แต่ว่ามัน
มันไม่ค่อยอร่อย
มันไม่
ถ้าไม่เหลืองก็ไม่ใช่กระปุก
นั่นน่ะ
<laughs>
เอ็งต้องเอาสีเหลืองออกแบบนี้ออกให้เมื่อไรเราก็แกงปนกันได้หมดนี่
ไม่ขอผ้าอยู่เรื่องด้วย
ขูดขูดออกเนี่ย
แม่นไหม
กินได้หมดนี่
มีแต่พระเท่าแหละช่วงเนี้ย
แล้วมันนิ่มกันได้ดึงไก่นี่ได้เนี่ย
เออแต่ว่า
อ่าโอเคครับ
เนี่ย นิ่มๆเนี่ยลองขูด
มาแล้วเด้จ้า
โอ้โอ้นิ่มจริงท่านผู้ชม
นิ่ม
นิ่มมากนิ่มมาก
อ่านิ่ม
อร่อยจะกึกตะกัก
อันนั้นแหละแต่คือจะกัด
เดี๋ยวไปป่าดิต้องต้องงอกแค่แหละ
แล้วก่อนทำมันมงอกออกมากพวกยายก็
อ่านี่ครับ
ต้องจีดอ่ะ
ไปเลาะอันนี้มันออกแล้วก็
กินข้าวก่อนจะทำไมไปยก
สาวเกียร์ปิ้งอร่อยเสียบไม้ปิ้งโอ้อร่อย
อ๋อ นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห
เสียบไม้ปิ้ง
และก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับ
ให้กระปุกค่ะ
เสียบไม้ปิ้งสาวเกียร์จักหน่อยเลยโอ้
แล้วเห็ดขี้เถ้ารู้จักไหมครับ
ขี้เถ้ารู้แต่เห็ดถ่านขี้เถ้านี่
เห็ดขี้เถ้าเหมือนเห็ดละโงกที่ว่ามันจะมีขี้เถ้าบนนั่นน่ะ
อร่อย
อร่อยกว่าเห็ดละโงกหลายเท่าอ่ะครับ
เนี่ยอ่าเดี๋ยวต้องเห็นของจริงเนาะ
หน้าหนาฝนต้องชุบๆรอชุบๆเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเก็บ
โอเค
เนี่ย
อันนี้คือเห็ดอะไรครับ
นี่
อันนี้คือเห็ดอะไร
ออกความ
นี่เฮ็ดไอ้
ให้ทาน
นั่นเฮ็ด
ไอ้ไอ้นี่เห็ดสูกวางครับ
เฮ็ดหูกวางหูกวาง
หูกวางอ๋ออันที่ผมเคยถ่ายลงลงเฟซเมื่อปีที่แล้วพี่เห็นไหม
อืมเฮ็ดหูกวาง
ครับ
อันนั้นดอกใหญ่นั่นแหละครับ
ดอกใหญ่ครับจะเนี่ยจะอุ้ยเท่าจานเลย
เขาเรียกว่าเห็ดเห็ดนมกวาง
มันน้ำกวางกินได้
นมกวางหูกวางอะไรครับ
นมกวางหูกวางอันเดียวกันเนาะ
ครับ
อืม
แม่ทำไมมันเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นผมไปที่หล่มสัก
เอาไว้กิน เอาไว้
เยอะน้ำหนาวครับ
หนูแม่
ให้กระปุก
ยายไม่ในเฮ็ด
หูเสียด้วย
นี่ครับเวลาแกะสีเหลืองๆเปลือกมันนะครับ ลักษณะจะนี้
แล้วท่านรักษากรมธรรม์มาแค่นั้น
นิ่มมาก นิ่มจริงๆครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งจะรู้ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้นะครับผม
ให้กระปุกค่ะ ให้กระปุก ให้กระปุก
ได้ดอกบักใหญ่ถือมาอย่างดี ที่ไหนได้เป็นหิน
สีดาวดาว
กองไปกองมากองไม่จุ่มอยู่กองไม่หน่อยวะ
คือคักเว้ย
อุ้ย เฮ้ยจีดาวคือเกี่ยวขาดเขียนจริง ไอ้แกงเรียนมาง่ายมาไงไอ้แกง
นี่ครับผลงานครับของผมไม่ต้องดู เอาเก็บก่อน
ของเจ้าขี้กาก
<laughs> มาทีหลังเขา
ตะกร้าเบลอ
ปาดผู้ใดเก็บเนาะนี่
หลายคนร่วมกันร่วมกัน ไอเสร็จแล้วไป
โอ้
เสียมันจะไปหาเอามามามา
เอาเอาลงได้เนาะ
ได้ลงไปเลย ลงไปโลดขอเบิ่งวัน
ถ่ายไปขนาดนี้แล้ว
มาใส่เสื้อหมากกะแหลงไม่ไม่ไอ้นี่ลิขสิทธิ์หรอก
ถ้าเพิ่งมันติแตก
แต่อันเนี้ยลิขสิทธิ์เดี๋ยวนะขออนุญาต
เขาก็ไม่รู้อยู่ดีไหมว่าเราอยู่ป่าไหน
เกือบข่อยอยู่ไหนเนาะมา
มีเห็ดเบื่อไหมน้อนี่
บิด บ่เห็นเดี๋ยวเก็บออกแล้ว
บ่มีแล้วครับคัด เก็บออกไปแล้วครับ
เก็บออกมาแล้ว
เมียนยาย
อันนี้เห็ดอะไรน้อนี่ เห็ดคกหรือเห็ดอะไรครับ
เห็ดก้นครก
เห็ดพวก
เห็ดก้นคกนะครับท่านผู้ชมอันนี้เห็ดก้นคก
มันเยอะอยู่ตะกร้าหนึ่งนะไม่ใช่เหรอ
อันนี้เห็ด
คนเขาบ่ค่อยเอากินดอก
เห็ดผึ้งเหมือนกันเนาะ
อันดอกง่ายๆมันบานอันเฮ็ดดอกงอก
อันนี้เห็ดเขา
อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดไอ้นั่นเขา
เห็ดงาม
เห็ดเผิ่งเขา
อันนี้อันนั่นนั่นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่นกยุงเนาะ
นกยุงนกยุง
บอบอบอนกยุงขาเงากว่านี้
นกยุงจะเป็นขายาวเนาะ
เงี้ยบ่
ไปแช็ค
แม่
ก็นก
หาง
ไปแค่ไหน
ยูงด้วย
นกยุงบ่ทันเกิดบ่บ่ทันเกิดลูก
อ๋อ
ก็หนูได้มามันก็เป็น
ได้อยู่นะ
เนี่ย
นกยูงอ่ะ
นกยูง
ผมผมเห็นอยู่
ดอกแดงๆเนี่ย
ใช
อันนี้นี่
มัน่ดอกแดงอยู่แต่มันหนังนอน
นี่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 
มา
แมนแมนบอนกยุงเนี่ย
นะ
ใช่นกยูง
เนาะเพราะว่าขามันน่าจะเป็นอย่างนี้
เพราะว่ามันเหลืองๆอ่ะ
ขามันแดงอยู่ขนกยุงมันบักยาว
เออมันก็อันยาวๆหนูก็ได้มา
นกยูงน้อยไง
เอามัน
ไง
นก
นกยูง
ก็เกือบกู
ยุงน้อย
น้อย
ไปใส่นี่แม่
อันยาวๆหนูก็ได้มา
โอ้ยหามันเลยเชื่อกูตีสักบาท หาหลักเกือบกันแล้ววันนี้
ตบดังอึกคือละอึก
เห็นบ่ลูก